ชุดไดร์ชาร์จของ โตโยต้า วิช ขดลวดสเตเตอร์ มีอยู่ประมาณอยู่สามขั้ว สวมอยู่กับเสื้อด้านหน้า ตัวนี้เป็นฝาลูกปืน ฝาครอบ ตัวนี้เป็นฉนวนหุ้ม ขดลวด ขดลวดก็จะต่อกับตัวนี้คือไดโอด ไดโอดนี่มีอยู่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัว วิธีต่อขดลวด หนึ่ง สอง สาม ตัวนี้เอา ตัวนี้แผงถ่าน แผงถ่านก็จะต่อเข้ากับขดลวดมอเตอร์ นี่สวมอยู่ฝาด้านหลังและฝาด้านหน้า สวมเข้า นี่ก็เป็นพวกโรเล่หน้า ฝาครอบท้าย ด้านหลัง เป็นน็อตยึดต่างๆ